ไปดูสถานการณ์การส่งออกน้ำมันชายแดนมุกดาหารนะคะ ผู้สื่อข่าวบอกว่าตอนนี้ยังปกติค่ะ ขณะที่ศุลกากรเดินหน้าเก็บข้อมูลเข้มป้องกันความเสี่ยงทุกมิติ นายณัชพลคงคาหลวง ผู้อำนวยการส่วนบริการศุลกากร และนางสาวกัลย์ณภัส มณีธนกิจ หัวหน้าฝ่ายบริการศุลกากรที่หนึ่งส่วนบริการศุลกากร ด่านศุลกากรมุกดาหารเปิดเผยถึงสถานการณ์การส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิง ผ่านด่านพรมแดนมุกดาหารว่าในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้ ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคมพบว่าปริมาณการส่งออกลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว นายณัชพลระบุว่าจากการเก็บข้อมูลสถิติปริมาณรถบรรทุกน้ำมันที่ผ่านด่านในแต่ละวันยังอยู่ในระดับปกติ เฉลี่ยวันละประมาณ ยี่สิบ คัน โดยบางวันมีจำนวนมากถึง สามสิบ คัน และบางวันลดลงเหลือราว สิบเจ็ดถึงสิบเก้า คัน ซึ่งถือว่าเป็นความผันผวนตามสภาพการค้า ไม่ได้มีสัญญาณผิดปกติแต่อย่างใด สำหรับภาพรวมรายเดือน ปริมาณการส่งออกน้ำมันผ่านด่านมุกดาหาร อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านลิตรต่อเดือน โดยเป็นน้ำมันดีเซลมากที่สุดคิดเป็นสัดส่วนราว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นน้ำมันเบนซิน และน้ำมันเชื้อเพลิงประเภทอื่น รวมถึงน้ำมันอากาศยาน ขณะเดียวกันด่านศุลกากรมุกดาหาร ได้เริ่มดำเนินมาตรการเพิ่มความเข้มข้น ในการติดตามข้อมูลผู้ส่งออกและผู้รับสินค้า โดยเริ่มบันทึกข้อมูลเชิงลึกมากขึ้น ทั้งชื่อบริษัทผู้รับปลายทาง และเส้นทางการส่งออกเพื่อนำมาเปรียบเทียบก่อนและหลังสถานการณ์ความขัดแย้งในภูมิภาค หากพบความผิดปกติ จะมีการรายงานและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที นายณัชพลย้ำว่า ปัจจุบันผู้ประกอบการส่งออกน้ำมันผ่านด่าน ยังเป็นกลุ่มเดิมไม่เกิน สิบ ราย และยังไม่พบผู้ประกอบการรายใหม่เข้ามาเพิ่มเติม ทั้งนี้ หากมีความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติด่านศุลกากรจะรายงานตามลำดับชั้นไปยังส่วนกลาง พร้อมให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลกับทุกหน่วยงานที่ร้องขอ ธวัชชัย โชคชัย ผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดมุกดาหาร ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน